โอ้ยทุกคนดูสภาพนะฮะหลังจากที่ พินิกลงไปป่วนนาข้าวนะครับ ต้นข้าวเละโอ้ย กว่าจะยอมขึ้นนะก็ร่วม ยี่สิบนาทีนะฮะ
ลูกชายจ้าแล้ว
อะไรนะ
ลูกชายพี่เสือ
ลูกชายพี่เสือ
อันนี้กี้จม
มันลูกชายพ่อจิ๊บไม่ใช่ลูกชายพี่เสือ
อ่าพี่เสือเป็นลูกคนดูแลก็ต้องเป็นของพี่เสือ เสือรับผิดชอบไป
โอ้ยเดี๋ยวพี่เสือขออนุญาต เอฟ ซี นะฮะ คลิปนี้นะฮะไปจัดการต้นข้าวที่มันล้มๆก่อนนะทุกคนนะฮะดูสภาพแล้วนะฮะสงสารนะครับ
นู่นนะ ใส่มือเลยไปให้ทั่ว
นะเดี๋ยวมันจะไม่ไม่ไม่รอดนะทุกคนนะมันสภาพมันน่าสงสารมากนะต้นข้าวนะอุตส่าห์หนีจากหญ้ามาแล้วนะครับ
ถ้าพี่นิกมาอีกก็เหมือนเดิม ถ้าพี่นิกมาอีกก็เหมือนเดิมค่ะ
หนีรอดจากหญ้ามาแล้วยังมาเจอพี่นิกกี้ป่วนอีกนะต้นข้าวน่าสงสารมากนะครับเขาเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้นะครับ โอ้ยดูดูดู เนี่ยมันหลุดมาเลยอ่ะ
ก็โกยอ่ะ
ดู เพราะเขาก็กุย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 เลยเมื่อกี้นะฮะ
เขาตะกุยไง
เขาตะกุยเลยนะครับ
กุยเขาโกยไง ก็เหมือนเขาเหมือนเขาเขี่ยหาอะไรของเขานั่นแหละ
อืม
นี่นะคะ ก็ฝีมือนิกกี้ทั้งนั้นนะคะ
ฝีมือนิกกี้เท่านั้น ส่วนรับผิดชอบก็คือพี่เสือพาไปนะครับผม เอฟ ซี
ต้อง
ต้องลบรูปภาพออกทิ้งนะครับผม เมมเต็มนะครับผม เอฟ ซี ด้วยกันทุกคนนะครับผม
ตอนนี้ก็ต้องมานั่งซ่อม ซ่อมต้นข้าวที่นิกกี้ทำล้ม
ฮิฮิฮิ
ทีแม่โจดูแลไปเลย
ลูกชาย ลูกชายพี่เสือนะครับผมทำลบนะครับ เอฟ ซี
น้องพี่โจ้นั่นแหละทำล้มเนี่ย
น้องพี่เสือละก็ทำพี่เจอเองคนดูแลน้อง
เห็น เห็นฟังก้อนดินตุ๊บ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 อยู่อะ
ครับ
ตาตา
นี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
เปิดมองกันเลย
ทุกคนดูต้นหญ้านะฮะ
ข้าวมันอยู่กับข้าวเอาไป
สูงสองฟุต
เพราะว่าแอบแสงมันกัน แสงอยู่กับข้าวอยู่กับข้าวกับต้นหญ้า ไปกกอกก็ไปไปกกตูมไปหาเห็ดมานั่น เห็ดกำลังออกล่างสมมติหมดจะก็เนาะ หน้านี้เรามันออกเนาะเข้ามาเยอะเนาะ มันออกเยอะดังที่เอาอันนี้เขานิ่มอยู่ เขานิ่มกำลังเขานิ่มอยู่ เห็ดใช่ไหมเห็ดเห็ดลมนั่นแหละที่บ้านน้องคืออันว่าที่บ้าน
ตอนนี้ตั้งชื่อคลิปนี้พี่เสือรับผิดชอบ
เออเห็ดลม
ต้นข้าวนิกกี้ทำล้ม
เป็นห้องเห็ดลมมันคือสาวห้องเห็ดลม เขาถึงมีแฟนอยู่ เอาไปซ้อมลำอ่ะน้องดาจ๋า ต้นซ้อมลำอ่ะ ไหนผักนะพี่มาสาวเห็นผักหลายต้นไหนไม่แต่ ผักบุ้งเราเก็บไปให้มันออกหน่อเนาะ กบกบ ที่ลาบกะทิเนาะ
เฮ้ย ตัวอะไรกระเด็นกระดอนเมื่อกี้
มันเป็นไงเสือ
ไม่รู้ตัวอะไรกระโดดกระเด็นกระดอนพี่หน้านิกกี้ถึงตามล่าตามเก็บเมื่อกี้ ฮ้อนหลายพี่น้อง นะครับมันไม่มีลมพัดนะฮะ มันคือท้องฟ้าตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ มันก็จะอึมครึมอึมครึมเนาะนะครับ ดาด้าเหนื่อยไหมดาด้าเหนื่อยไหม
ค่ะนี่มาช่วยกันนี่ เดี๋ยวว่ามันไม่มีนะ
มันแอบอยู่
มันแอบอยู่ในกอข้าว
อืม มันร้าย
ช่วยกัน มาช่วยกันให้มันหมดค่ะนี่
นะต้นหญ้าพวกนี้มันร้ายนะฮะมันแอบขึ้นในกอข้าวเลยนะเนียนๆนะฮะตีเนียนแล้วค่อยแอบกินปุ๋ยนะครับ
แอบมาแอบมาปลอมปนอยู่กับกอข้าว
อืม
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเราไปนี้นะคะ มาถอนหญ้ากันดูเหมือนไม่มีหญ้านะแต่ลงมาดูดีๆกอใหญ่ๆนั่นเลย กอใหญ่ๆนี่แหละมันมีหญ้า เดินไปนะคะอีกที แต่ว่าก็จะมีหญ้านะคะที่ปกคลุมมาเนาะ เห็นไหม ตอนที่เราถอนกล้านะคะมันมันไม่ได้เอาออกมันก็โยกไปมันก็โยก
ทุกคนดู
กอใหญ่มากเนาะ กอใหญ่ๆใหญ่ๆเด้อพี่น้อง นี่ค่ะอันนี้ก็ ข้าวมีอยู่สักหนึ่งเส้นนะคะอันนี้หญ้าทั้งหมดเลยนะคะ เอฟ ซี โอ้ใหญ่ค่ะ
ข้าวมีหนึ่งเส้น
อย่าคิดว่าข้าวนะคะเอฟซี
นอกนั้นก็หญ้า
ดูดีๆนะคะ หญ้าทั้งนั้นเลยนะคะ
นอกนั้นก็หญ้า ข้าวมีหนึ่งเส้นค่ะแม่ดาบอก
รากขาวๆใหญ่ๆเนาะ โอ้โหอันนี้ก็ใหญ่มากนะคะ เอฟ ซี
เจ็บค่ะโอ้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 แล้วกล้องถ่ายไปที่ไหนนี่
ดึงแทบไม่ขึ้นนะคะ มันก็แอบอยู่ในกอข้าวนี่แหละค่ะ
หากล้องถ่ายไหมนี่
เราคิดว่ามันไม่มีหญ้านะคะที่ไหนได้นะคะ
กล้องอยู่ไหนนี่ เขาไม่ได้ถ่าย
ใหญ่มากเลยนะคะนี่
แบตหมดแล้วค่ะ
โอ้ เป็นหน่อด้วยนะคะ เอฟ ซี อันนี้ หญ้าเล็กๆก็กำลังจะเกิดนะคะ
มีกระบวนการนะเนาะ
ช่วยกันหา
กระบวนการถอนรากถอนโคนนะคะ กระบวนการถอนรากถอนโคน
เยอะค่ะเยอะเยอะมากอันนี้ทางนี้โอ้โห มันมีแห้งหลายเสือเย
ฮะ
มึงนี่แห้งหลายกองไง
แห้งหลายแห้งหลาย
นี่
น้องเสือนะคะ
ป๊าดงาพี่เหลือเนี่ย มาคืองามแท้นี่
มันก็งามเลยเนาะมันแอบอยู่แอบกินแอบกินปุ๋ยเนียนๆดูรากมันดิ
นี่ ป๊าดงาพี่เหลือ มาแอบกินปุ๋ยอยู่นี่เอง
นี่ดูนะฮะทุกคนดูรากมันนะฮะ ดูนะฮะแอบอยู่เนียนๆนะฮะเนียนอยู่กับข้าวนะฮะ
ก็ไม่มีข้าวเลยนะ
มันดูดเอาปุ๋ยไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วนะฮะ
เหลือข้าวอีกสองเส้นนะคะอีก ข้าวเลย นี่คือว่า
เออ
มันปนมาตอนที่เรา ถอนกล้านี่แหละ เลือกไม่ได้ มันปนมาด้วยกัน แค่ห้าลงมาดับ
เอฟ ซี นะฮะอย่าลืมดูคลิปดูโฆษณาใน
เนี่ยมัน
ช่องเสือพาไปนะคลิปอื่นๆให้ด้วยนะครับผมนะฮะ
มันก็โตไว
คลิปที่เราอัพลงไปมันอาจจะไม่เรียงลำดับเนาะนะครับเพราะว่า
มาแต่ซื้อเห็นข้าวนะคะ
นะ พี่เสือไลฟ์เอ้ยทำคลิปผ่าน นะเครื่องสองเครื่องเนาะนะครับแล้วแต่ว่า สัญญาณเครื่องไหนนะฮะมันจะ อัพได้เร็วก่อนนะครับผมนะครับ ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยเด้อเบิ่งให้แน่เบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อ
เป็นกำลังใจให้ แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ พีทีคอฟฟี่นะคะตอนนี้น้องใหม่ส่งมาแล้วนะคะกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพโอ้โหนี่เสือหยาอีหยังนี่ มันคือได้หลายพันแท้ นี่ได้หลายพันกระดอก อันนี้บ่แม่นมันสิกินได้อยู่บ่เสือ อันนี้ว่ามันสิกินได้อยู่บ่ หญ้าแบบนี้
ถ้ามันกินได้ก็ดีเนาะ
อืม
คือสีแซบเนาะ
ก็ดูท่าทางมันจะกินได้
อืมมันต้องกินได้สิควายมันยังกินหญ้าได้เลยแล้วก็ต้องกินได้สิ
เอาไปผัด เนาะเอาไปผัดเนาะ
เออเอาไปผัดเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเอาไปทอดน้ำ
โอ้ยแล้วเขาอยู่คนเดียวค่ะพี่น้อง
ชุบแป้งทอด
อะไร
หญ้า
ใช่ไหม
มันน่าจะกินได้เนาะ
<laughs>
ดูดูแล้วเหลือข้าวอยู่เส้นหนึ่ง
หอมซื้อนะคะเห็ดนะคะเนาะ
งานนี้ยาก
ซื้อเห็ดนางฟ้าเอ้ยซื้อเห็ดเฟือง แล้วก็ซื้อชะอมนะคะ แกงนะคะเนาะ เมื่อเช้าทำอะไรกินน่าลืมไปละ เดี๋ยวดูเห็ดออกไหม เห็ดออกไหมเห็ด
แบบนี้เหนื่อยนะ ถ้างานเบาๆนะเสือ แต่ไม่เบา ถ้างานเบาแต่ไม่เบา โอ้โห ยกไปข้างหน้าข้างหลังยังคือเก่า ตรงนี้ หลายบ่ โอ้โหอันนี้นะคะไม่เห็นข้าวเลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวถอนออกนะคะว่าจะเห็นข้าวไหม จะมีกอข้าวไหม โอ้ยเนาะ ดึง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  โอ้เข่าถุงหนึ่งค่ะพี่น้อง ข้าวเหลืออยู่หนึ่งเส้นเอา กินหมดแล้วปุ๋ยนะ กินปุ๋ยหมดเลย มาทางนี้ค่ะ ดูแล้วเหมือนไม่มีหญ้าแต่ว่าหญ้าเยอะนะคะ เอฟ ซี กอข้าวเหลือน้อยๆเหลือนิดเดียว ตายหมดละ
ยิมันล้วนดีขนาดเนาะ
เหลือแต่หญ้าเนี่ย อืม
น้องเสือเป็นถุงเหรอถุงเท้าเหรอ
ครับ
อืม
โอ้โห
ฝังหญ้าลงในพื้นดิน
แย่งหญ้าได้พี่น้องเออ
อืม
อืม
หญ้าเอียงเป็นแบบนี้
อืม
นู่นนะคะเนาะ ถ้าไม่ถอนเขาก็จะแย่งกินอาหารนะคะเนาะ
อืมหลาย
ก็จะยิ่งแกนอาหารกินอาหารเอา
น่าจะเอาไปผัดนะคะหญ้านี้
ดูหัว
บ้านแม่ดาไม่เคยมีนะคะหญ้าอันนี้เนี่ยเปเปอันนี้เนี่ย ถ้าทางเอาไปผัดถ้าจะอร่อย เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกบ่หมูแดง เนาะถ้าทางจะอร่อยดี เห็นมันเขียวๆอ่อนๆ น้องเสือเนาะ
อืม
เอาไปผัดลองเบิ่ง เอาไปผัดลองดู
ว้า อ่า เออ ดินมันไม่สม่ำเสมอนะฮะ เอฟ ซี นะครับ คือเขาเรียกว่าอะไรไถใช่ไหม นะไถแล้วแบบ ตีตีดินไม่สม่ำเสมอนะฮะมันเลยทำให้ดินเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะพี่เสือก็ใช้วิธีการทำยังไงนะฮะเหยียบนะครับ เหยียบดินที่มันไม่สม่ำเสมอที่มันนูนๆขึ้นมานะให้มัน นะยุบตัวลงไปนะน้ำก็จะได้ไหลไปทั่วนะครับ รอบๆเนาะทุกคนดูนะฮะเห็นไหมครับ before กับ after นะฮะไอ้ที่เป็นเนินๆเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็จะหายไปเนาะนะครับ นะน้ำก็จะนะเข้าถึงนะฮะน้ำเข้าถึงบริเวณที่ดินเป็นเนินๆเรียบร้อยนะฮะ เหนื่อยเพราะมันต้องใช้พลังนะเมื่อกี้พี่เสือใช้พลัง โอ้ อ่ะขอบคุณสำหรับการช่วยรับชมคลิปนะฮะ พี่เสือขอเสร็จ ขอจบภารกิจถอนหญ้าในวันนี้ก่อนนะฮะ ไม่ไม่มีแรงแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือสองสาวนะครับ สองสาวพลัง True Power จากกกตูมนะฮะแม่ดากับแม่ถินนะยังไม่หมดแรงนะครับ อย่าลืมไปดูคลิปในช่องแม่ดาแฟมิลี่กับแม่บุญถินกกอกด้วยนะครับผมนะฮะ นะยังไม่ยอมขึ้นนะฮะใจสู้มาก นะฮะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะอย่าลืม ที พี Coffee ที พี Coffee นะฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับขอบพระคุณสำหรับการอุดหนุนสินค้าในเครือบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม